จากกรณีที่ตำรวจได้มีการจับกุมแก๊งค้ายารายใหญ่ตามนโยบายของท่านผบ.ตร.ที่มีการสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งปราบปรามยาเสพติดทั้งกระบวนการ ล่าสุดก็พบว่ากลุ่มเครือข่ายนี้มีวิธีการที่แยบยลในการลักลอบขนถ่ายยาเสพติด โดยดัดแปลงป้ายทะเบียนรถ พอกดรีโมทไปปุ๊บเนี่ยทะเบียนจะสลับสับเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่แล้วก็หลบหนีการจับกุมครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ออกมาเตือนไปยังพี่น้องประชาชนว่า การดัดแปลงป้ายทะเบียนรถในลักษณะนี้ไม่ว่าจะเป็นการปลอมแผ่นป้ายทะเบียนขึ้นทั้งแผ่น แก้ไขตัวเลข ซุกซ่อน ปิดบัง หรือดัดแปลงส่วนหนึ่งส่วนใดของป้ายทะเบียน มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา โทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปี และปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาท รวมไปถึงการนำป้ายทะเบียนรถคันอื่นมาติด หรือการนำป้ายทะเบียนที่ถูกเพิกถอนแล้วมาใช้ก็มีความผิดเช่นเดียวกันครับ ส่วนคนที่ขายระบบรีโมทซุกซ่อนแผ่นป้ายทะเบียน หรือขายป้ายทะเบียนปลอม ก็มีความผิดเช่นเดียวกันนะครับ ผิดข้อหาแรกคือมีและแสดงแผ่นป้ายและเครื่องหมายไม่ครบถ้วนถูกต้องตามที่กำหนดในกฎกระทรวง และอีกข้อหาหนึ่ง ถ้าผู้กระทำความผิดนำแผ่นป้ายหรือระบบที่ท่านขายไปใช้กระทำความผิด ท่านก็มีความผิดในฐานที่สนับสนุนการกระทำความผิดครับ และหากทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นแผ่นป้ายทะเบียนปลอม อันนี้หนักนะครับ เพราะว่าจะมีโทษทางอาญาฐานปลอมแปลงเอกสารหลักฐานทางราชการ โทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปี และปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาท สรุปก็คือมีความผิดทั้งผู้ขายและผู้ซื้อครับ